เป็นไงบ้างคะวันนี้กับงาน grand opening เปิดตัวพรีเซนเตอร์แบรนด์ Friendly Me
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ อย่างเป็นทางการและกันกับแบรนด์ Friendly Me ก็เป็นเกียรติมากที่ภูได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยว ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวของภูตัวแรกในชีวิตนี้ แล้วเป็นตัวเวย์โปรตีนที่ทางพี่เบียร์กับพี่แอมเนี่ยเขาได้ เลือกให้ภูเป็นก็ เป็นเกียรติแล้วก็อยากจะขอบคุณจริงๆ จะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้ดีที่สุด
แล้วปกติเราทานอยู่แล้ว
ปกติทานอยู่แล้วครับ เพราะว่าแบบตอนออกกำลังกายเนี่ย ผมต้องแบบ เรียกว่าอะไรอะต้องแบบเพิ่ม muscle mass ให้ตัวใหญ่ขึ้น ใช่ แล้วก็เตรียมไปรับบทอีกบทหนึ่งเป็นเด็กวัดอันนี้เป็นทูบ <laughs> ใกล้จะเปิดกล้องแล้วเหมือนกัน
เราเพิ่มมาเยอะไหม muscle
เอาจริงน่าจะเพิ่มเป็นเรื่องของ น่าจะเหมาะกับตัว Friendly Me พอดี เพราะไม่ได้ไปถึงเพิ่มแบบโอ้โหเป็นกล้ามปูอะไรก็คือเป็นแบบคนที่หุ่นดีรูปร่างดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็เหมาะกับตัวนี่เลยโปรตีนใสที่ เอาจริงเป็นแบบ โปรตีนที่ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน กินเหมือนน้ำเปล่าแบบ ดูดขึ้นไปคือกลืนได้เลย แล้วรสชาตินี่คือเยี่ยมอร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
แล้วคิดว่าทำไม แบรนด์ Friendly Me ถึงเลือกเรา
จากที่ผมสอบถามมานะครับ ที่ผมสอบถามมาครั้งแรกเลย เขาบอกว่า เขาเนี่ยอยาก ไม่ได้อยากได้พรีเซนเตอร์ที่แบบเป็นแบบกล้ามปูที่จะไปแบบ ชี้นำไปทางนักกล้ามแบบตัวใหญ่อย่างเดียว พี่เบียร์เขาอยากได้เป็น เจาะกลุ่ม ลูกค้าที่เป็นแนว ออกกำลังกายแบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นแบบยูนิเซ็กใครก็กินได้ ซึ่ง จะต้องการเพียงแค่การ สุขภาพร่างกายดีหุ่นผอมเพรียว LS อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลย เพราะมันแบบตอบโจทย์ทั้งเรื่องของรสชาติด้วย แล้วก็ความสะดวกสบาย แล้วก็ ผมว่าไอ้รสชาตินี่คือสิ่งที่ดีที่สุด กินง่ายไปก่อน
เราก็ตรงเป๊ะทุกข้อเลย
ก็
LS
<laughs> แล้วก็มาโชว์ซิกแพคนี่โอ้โห แล้วไปต้องโชว์กันกลางห้างอยู่เน่นมอลล์ คนเดินผ่านไปผ่านมา
โอเคมาพูดถึงกิจกรรมวันนี้กันดีกว่า
ครับผม
เห็นแบบว่าแอบมีแวบๆน้องชาลีมาช่วยขายของด้วย
ตอนนี้กำลังชาลีกำลังแบบจริงจังเคร่งเครียดเดือดดาลเลย
เกี่ยวกับการฟิตหุ่นของเขา
ต้องฟิตหุ่นมาเพราะว่าเราต้องใช้กล้ามแล้วบอกเลยว่าคืนนี้ EP 6 ชาลีต้องใช้กล้ามแขนสักนิดหน่อย
ถ้าเห็นว่ามีเล่นกิจกรรมบนเวทีกับแฟนๆด้วย
ครับผมอุ้ยสนุกนะวันนี้
เป็นไงบ้าง
มีหลากหลายเกมมีทั้งแบบเกมแบบเดาเพลงมีแบบ เพลงก็ฮาๆทั้งนั้นแล้วก็แบบดึงลูกปิงปองอะไรอย่างนี้ก็สนุกสนานกันครับ
เราได้เห็นน้องภู main dance เกิดขึ้นบนเวที
โอ้ dance ทุกที่ dance ไม่เป็นแต่ว่า dance ไปก่อน
อ่ะ
เราไปเรื่อยอยู่แล้ว
แล้วของตกยังไงคะของตก
ผมต้องว่าเอ้ย นี่ตกหายไปเลยนะหายไปหนีเลยนะ
หายเลยเหรออ่ะท้ายฝากแบรนด์หน่อยค่ะฝากงานวันนี้หน่อยครับ
ก็อยากจะฝากทางแบรนด์ Friendly Me นะครับเป็นโปรตีนมีให้เลือกทั้งแบบplant based นะครับกับ Friendly Me Dark Cocoa Plant Protein รสช็อกโกแลตแบบพรีเมียมอร่อยสุดๆกินง่ายไม่หนืดคอแน่นอนแล้วก็อิ่มท้องส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ Proud to Present เลยกับตัว Friendly Me Friendly Me Clear Protein Blue Bubble Gum ครับเป็นโปรตีนแบบใหม่เป็นแบบใสซึ่งแบบละลายน้ำแล้วใสแบบ สีใสกริ้งกินง่ายอร่อยอร่อยจริงๆเมื่อกี้ผมกินแทนน้ำอยู่เลยแล้วก็โปรตีนครบถ้วน แน่นอนอร่อยเหมือนสมูทตี้แบบน้ำผลไม้แบบ gummy gummy อยากให้ลองทุกคน บอกเลยอร่อยจริง
พูดถึงผลงานเราบ้างก็เกินไปแล้วพูดถึงสาราตายที่เพิ่งไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาเป็นไงบ้างคะ
ก็โหขลังมากกับวันที่ไหว้ท้าวเวสสุวรรณวันนั้นเห็นแฟนๆบอกว่าเขาไปรอกันตอนแรกนี่คือฝนแบบฝนตกลงมาแล้วพอพวกผมเนี่ยไปถึงปึ้มกำลังเริ่มงานคือแบบฝนหยุด มาตั้งแต่ก่อนถ่าย เรียกได้ว่าฟ้าเปิดเป็นใจให้กับการบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดจุฬามณีครับ
เห็นมีบอกไหมว่าเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้ว
ใช่
ใกล้เปิดกล้อง
ตอนนี้เริ่มไปประมาณ หลายครั้งนะครับประมาณ 3-4 ครั้งที่แบบเงียบๆไปคือเนี่ยอยู่ห้องเวิร์กช็อปกันยาวๆเลย
แอบ spoil ได้ไหมว่าแบบเราเตรียมตัวยังไงไปบ้างก่อนเปิดกล้อง
โอ้โหอยากจะบอกจากใจจริงว่างานรอบนี้หนักกว่า Pit Babe ทั้ง2ซีซั่นกับตัวละครทูบคือ ท้าทายการแสดง มากๆแล้ว รู้สึกว่าอยากจะทำให้ผลงานนี้เนี่ยมันออกมาเป็นแบบ masterpiece ของตัวเองในเรื่องการแสดงที่จะออกมา พิสูจน์ตัวเอง ว่าเราเป็นนักแสดงจริงๆ
ก็ถือว่าตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมแล้วพร้อมเปิดกล้องแล้ว
ใช่เตรียมพร้อมโอ้โหมีพี่พี่พาเวลพี่ไมเคิลพี่ท็อปอะไรพวกนั้นพี่ออโต้ด้วยอีกคนก็ พวกเขาจะเป็นแก๊งตำรวจกับแก๊งนิติเวชเขาก็จะไปแบบโอ้โหไปสถานีตำรวจไปแบบที่จริงไปแบบลองคุยนิติเวชก็ไปกันจริงๆ ผมเหลือคนเดียวตัวคนเดียวกลายเป็นเด็กวัด
อ่า
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดล็อกคิวมาแล้ว ที่จะต้องไป
ไปนอนวัด
แบบตีสี่ไปแบบเดินกับ <laughs> หลวงปู่หลวงพี่กลับไปเป็นเด็กวัดจริงๆก็ตื่นเต้นอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ล่าสุดคือไปดูแบบวิถีชีวิตของแบบเด็กวัดว่าแบบเขาแบบใช้ชีวิตยังไงแบบตื่นนอนเท่านี้ช่วยแบบไปบิณฑบาตไปทำวัดเช้าอะไรต่างๆก็ น่าตื่นเต้นดูน่าตื่นเต้นอยู่ปกติไปแต่มูเตลูอันนี้ไปรับรู้ถึงชีวิตของเด็กวัดจริงๆก็ ยินดีจะไปรู้จักกับ เด็กๆทุกคนครับ
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่สองที่ได้ร่วมงานกับพี่พาเวลแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นเรื่องที่3แล้วกันเพราะว่ามี Pit Babe 1แล้ว Pit Babe 2นี่ แต่ว่าอันนั้นอาจจะ
เรื่องที่สาม
เรื่องเดียวกัน3แต่ว่าก็เป็นเรื่องอีกเรื่องที่พี่ปีเตอร์ก็เป็นผู้กำกับเหมือนเดิม ส่วนพี่พาเวลก็รอบนี้เปลี่ยนจากพี่เบฟนักซิ่งมาเป็น พี่สิงหาของเรา
เออ
นี่ซึ่งมาเป็นตำรวจ อุ้ยพี่เขาทำงานหนักเช่นเดียวกันเลย เพราะว่า บทสิงหาเนี่ยของพี่เขาเป็นตำรวจที่แบบ เป็นคนนิ่งๆแล้วแบบเก็บอาการด้วยเอาจริงบุคลิกที่เป็น character ที่เป็นอาชีพมันก็จะมีแบบ เรียกว่าอะไรลักษณะพิเศษลักษณะเฉพาะแบบ เอกลักษณ์ของแต่ละอาชีพด้วยกันพี่เขาเลยต้องไปศึกษากับการแบบเป็นตำรวจแบบ นี่ก็คือพร้อมแน่นอน
เรื่องนี้เราเป็นพาเวล
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ กี่โมง
เป็นผู้พาเวล
เป็นภูพาเวลเหมือนเดิมตามนิยายนี่คือทูบสิงหา
อ่า
นี่
คือพาเวลมูไม่ได้เลย
ไม่ได้
พูดถึง Pit Babe กันบ้าง
ครับผม
กำลังเข้มข้นอยู่เหมือนกัน
กำลังเข้มข้นเลยบอกเลย
วันนี้ EP 6แล้ว
คืนนี้เอาจริง ตั้งแต่1 ถึง 5เนี่ยเป็นแบบ feel แบบออเดิร์ฟเป็นแบบให้เห็นน้ำจิ้มให้เห็นทางของแบบ
อ่า
Pit Babe แล้วกันต่อจากนี้ของจริง
อ่า
ทุกอย่างจะเริ่มจากการ ที่ชาลีเนี่ยเปิดเรื่องใน EP 6 นี้ หลังจากนี้คือรู้เรื่อง
มีคำถามจากทางบ้านด้วย
ครับผม
ว่าเมื่อวานคุณ spoil ไว้ว่าวันนี้จะมีคนเจ็บ
วันนี้มีคนเจ็บตัวแน่นอนก็บอกเลยว่าซีนแรกนี่มีคนเจ็บก็นี่ไง
อ่า
Friendly Me เขาให้ผมกินก่อนที่จะเข้าซีนนะ แล้วคือแบบโอ้โหแขนแข็งแรงมาเลยนี่
คนเจ็บตัวนี่ไม่ใช่เราใช่ไหม
อาจจะเป็นผมเนี่ย ไม่เจ็บตัวอยู่แล้วเพราะว่าชาลีกิน Friendly Me แล้วนี่พร้อมสู้หมด
แต่ EP ที่แล้วมีแอบทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะไปเจอ
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
ตาตึงใจ โอ้โหหนักอึ้งแต่วันนี้เราจะมาเคลียร์กัน
อ่า
ต้องรอดู 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31นี่
วันนี้แฟนๆต้องเตรียมอะไรคะ ผ้าเช็ดน้ำตา
โอ้ยเตรียมหลายอย่าง เตรียมแบบ โอ้โหเตรียมทำแผลให้วิลลี่ด้วยนะนี่เตรียมทำแผลให้ด้วยบอกเลยแล้วก็เตรียมทิชชู่ไว้เช็ดน้ำตาของแบบ น้องเบฟเขานะครับคุณแม่น้องเบฟทั้งหลาย โอ้มัมหมี่ชาลีพากลับบ้านหมดแล้ววันนี้
เออ อ้าวแล้ววันนี้ชาลีจะไม่มีคนทำแผลให้แล้วใช่ไหม
ไม่มีใครทำแผลให้เพราะว่าวันนี้ กิน Friendly Me แล้ว
ชาลีแข็งแกร่งเนอะ
แข็งแกร่งมากวันนี้
อ่า เราเห็นล่าสุดมีประกาศ photobook ออกมา
วันนี้ขายวันสุดท้ายกับ photobook ก็เป็นครั้งแรกแล้วกันที่เราจะมีการขาย photobook เป็นภาพรวมเบื้องหลังทั้งหมดเกี่ยวกับในกองซีรีส์ภาพแต่ละภาพคือคุณภาพอัดแน่นอยู่ในหนังสือเล่มเดียวประมาณ200กว่าหน้าครับ มีรูปพวกเราทั้งแบบ14คนนี่14ด้วยและใครได้ซื้อไปก็มีสิทธิ์ลุ้นรับที่เป็น lucky fan เข้าไป fansign ก็เป็นการ fansign ครั้งแรกกับพวกเรา14คน ซึ่งมีพี่เอสวรลิศนะครับกับป่าโทนี่เข้ามา sign กับเราด้วยคุณสามารถใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกับเขาได้เลยเต็มที่นี่
คุยเนาะ
อาจจะเข้าห้องเย็นตรงนั้นแทนผมได้
ให้ทุกคนไปรับรู้ห้องเย็นด้วยกัน
ถูก
โอเคแล้วหลังจากที่เราได้ไปถ่ายมาแล้วรู้สึกอยากมี photobook เป็นของตัวเอง
เอาจริงมันเป็นเหมือน photobook มันก็เป็นเหมือนแบบหนังสือที่เก็บรวบรวมความทรงจำแล้วกันครับเพราะว่า หลังจากนี้คงไม่มี Pit Babe แล้วเป็น Pit Babe 2จบที่ตรงนี้ไม่มี Pit Babe 3แน่นอน เราก็อยากให้ทุกคนน่ะเก็บ memory เก็บรูปเรื่องราวดีๆไว้ด้วยกันแล้วกันครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะเปิดมันมาอีกกี่ปีมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีๆด้วยกันไปในตลอดกับ Pit Babe The Series ครับ
เมื่อคืน มีเฉลยหลังกำแพงเกิดขึ้น
เฉลย
ว้ายโอ้โห มีการแบบ นี่แหวกกำแพงออกมา
แม่ออกมา
เป็นไงบ้าง
เป็นไง
ไปเซอร์ไพรส์ครับก็ไปเซอร์ไพรส์พี่เซนต์กับภูมิเรื่องเดียวผมอันนั้นก็ยินดีได้รู้จักกับภูมิแต่ว่าพี่เซนต์เหมือนเคยเจอกันบ้างผ่านๆบางทีก็ยินดีมากๆที่ได้ไปเป็นหลังกำแพงของ ทั้งสองคนนะครับเมื่อวานผมภูพาเวลไปแกล้งหลอกเขามา ไปยืนซ้อนกันเป็นคนเดียวอย่างนี้ด้วยแล้วก็ไปร้องเพลงสลับกันตอบ
รู้สึกไงบ้างที่อยู่หลัง
เอาจริงสนุกนะสนุกอีกแบบหนึ่งคนละแบบว้า สนุกอีกแบบหนึ่งแบบต่างจากหน้ากำแพงที่เคยไปตอนนู้นเพราะว่าหน้ากำแพงเราจะแบบ เฮ้ยตื่นเต้นว่าแบบใครจะมานะแบบลองเดาต้องแบบคอยจับเสียงแบบคอยจับโกหกตรงนู้นด้วย มาหลังกำแพงคือ ปั่นเอาฮาอย่างเดียวคือมานี่คือ กะมาแกล้งกะมาหลอกลวน ก็คือแล้วแบบพี่ๆแบบ ผู้ช่วยกรรมการต่างๆก็คือจอยไปกับพวกเราหมด สนุกมากๆไปอีกได้นะครับ <laughs> ยินดีมากชอบมากแม่ผมก็ชอบดูด้วย
ไปก็เป็นหน้ากำแพงรอบนึง
ได้สิยินดีเลย <laughs> เพราะว่าเพลงใหม่ก็กำลังจะออกนะจ๊ะนี่พร้อมไปได้อีกรอบ
มีเพลงพูดถึงเพลงก็ต้องพูดถึงคอนเสิร์ต Love Fest ที่จะไปพรุ่งนี้
อุ้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้ด้วยวันนี้ผมจะพุ่งตรงไปเลยเนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จนี้ผมพุ่งไปพัทยาต่อเลย
เฮ้ย พูดไปเลยใช่ไหม
ใช่เลยพุ่งไปเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องแบบไปแบบ sound check กันเราขึ้นกันแบบ13คนครับ รอบนี้ก็มีหลายๆเพลงมาให้แฟนๆหายคิดถึง แล้วก็เหมือนเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตแบบเปิดร่วมกับ พี่ๆหลายๆคนโอ้โหศิลปินนี่คือแน่นมากพรุ่งนี้ มีทั้งแบบโอ้โหพี่เจฟ วันนี้แบบรางวัลเต็มไม้เต็มมืออยู่แล้ว เดอะทอยทำไทยเป็นโลเป็นโลโพลีแคทโอ้แน่นไปดูกันได้จ้ะสนุกแน่นอนคอนเสิร์ตฟรีพรุ่งนี้กับ Love Fest พัทยาครับ
แล้วเขาจะได้ฟังเพลงใหม่จากเราไหม
เมื่อกี้ร้องไปแล้วกับเพลงเอาอยู่แต่ว่าบนเวทีมันเหงาๆไปหน่อยร้องคนเดียวเพราะว่าเป็นเพลงคู่พรุ่งนี้ก็อาจจะได้ฟังเป็นแบบสองคน ก็ไปรอฟังกันได้กับเพลงเอาอยู่ซึ่งยังไม่ปล่อยเลยตอนนี้แต่ให้ฟังไปก่อน
แล้วพอพูดถึง MV เราแอบ spoil ได้ไหมว่าจะปล่อยตอนไหน
MV เหรอ โอ้ ส่งสารต่อไปถึงพี่เอสพี่ชอตเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ยังพูดถึง MV เลยเอา master ก่อน master ที่ยังไม่ปล่อยลงมาเลยกับ audio ธรรมดาก็อาจจะได้ฟังกันในเร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยกับเพลงเอาอยู่ของพูห์พาเวลนะครับก็เอาจริงเพลงที่ชอบมากๆนะเนื้อหามันแบบดีมากๆแล้วก็ ทุกอย่างคือเตรียมแล้วคือเตรียมแบบหาท่าแบบเล่น challenge TikTok ละพร้อม
อันนี้ก็คือจะเป็น challenge กับเพลงใหม่ด้วย
แน่นอนกับเพลงเอาอยู่
แอบ spoil เล็กๆหน่อยๆนะ
ยังหาไม่ได้เลยท่าตอนนี้กำลังพยายามอยู่
โอเคถ้าถือว่าฝาก challenge ให้แฟนๆช่วยคิดท่าไหม
ได้เลยครับกับเพลงเอาอยู่สามารถรับชมได้ ตามงานอีเวนต์ก่อน <laughs> ซึ่งเคยร้องไปที่ first episode แล้วก็งานนี้นะครับ Friendly Me ร้องไปแล้วเหมือนกันรวมถึงพรุ่งนี้ด้วยบอกเลย Love Fest ไปดูกันได้มีเพลงเอาอยู่อีกหนึ่งรอบก่อนที่ทุกคนจะได้เห็นกับ master ตัวเพลงจริงก็ ฝากคิดท่ารอด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
สุดท้ายให้น้องพูฝากงานผลงานแล้วก็ฝากแบรนด์หน่อยค่ะ
ได้ครับก่อนอื่นก็ฝากทางแบรนด์ Friendly Me ก่อนนะครับที่ให้เกียรติพูห์ กฤตินคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกกับตัวโปรตีนทั้งตัว Dark Cocoa Plant Protein แล้วก็ตัว Clear Protein Blue Bubble Gum ครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนที่รักสุขภาพหรือว่าอยากจะมีร่างกายแข็งแรงหุ่นดีก็สามารถไปลองชิมกันได้มีทั้งแบบ plant based แล้วก็ clear protein อร่อยแน่นอนรับกัน นอกจากนี้ก็จะมีผลงานต่างๆของพูซึ่งตอนนี้มี Pit Babe The Series 2 นะครับ on air อยู่ทางช่องวัน 31 เวลา 4:15 ทุกวันศุกร์ครับแล้วก็ดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI webiq.com ที่เดียวเท่านั้นจ้าคืนนี้เราติดตามได้ EP 6 และใครที่รอสิงสาลาตายนะครับ Goddess Bless You from Death ก็รอได้ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปกำลังจะเปิดกล้องกันในเดือนหน้าแล้วได้ดูกันแน่นอนในเดือนตุลาคมนี้วันปล่อยผีไปเลยจ้ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย